เสียงอ่านหนังสือ healthitude by หมอบาย คำนำ healthitude มาจากคำว่า healthy กับคำว่า attitude หมอพบว่าต้นเหตุที่แท้จริงของปัญหาสุขภาพสำหรับคนในยุคนี้ เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด ความไม่รู้ไม่เข้าใจ หรืออาจเพียงแค่ยังไม่เกิดการตระหนักรู้ healthitude เป็นหนังสือไลฟ์สไตล์ ซึ่งสะท้อนสังคมในยุคสมัยนี้ ข้อมูลสุขภาพในยุคปัจจุบันมีความหลากหลายมากขึ้น หลายๆ แนวทางมีข้อขัดแย้งกันเอง แถมข้อมูลหลาย ๆ อย่างยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน สำหรับพวกเราซึ่งอยู่ในยุคของ Google ที่ใช้เวลาเพียงเสียดเสี้ยววินาที ก็สามารถค้นพบอภิมหาข้อมูลที่มากมายจนเกินไป อาจไม่ได้มีเวลาศึกษาลึกซึ้งมากเพียงพอ สำหรับคนทั่วไปอาจเกิดความสับสนกับข้อมูลสุขภาพได้ง่ายมาก หมอจึงอยากให้ healthitude เป็นหนังสือที่กระตุกทุกอนูของร่างกาย ให้พวกเราฉุกคิด ชวนย้อนกลับ ปรับมุมมองใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงกรอบความคิด และปรับทัศนคติที่มีต่อการดูแลสุขภาพของตัวเรา ของคนที่เรารัก และรวมไปถึงทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา healthitude เล่มนี้หมอตั้งใจรวบรวมองค์ความรู้และงานวิจัยใหม่ๆทางการแพทย์ ที่คนยุคนี้ควรต้องเข้าใจ และเกิดการตระหนักรู้ โดยพยายามย่อยเรื่องที่เข้าใจยากๆให้อ่านง่ายขึ้น เพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้จริง ไม่ใช่สักแต่ว่ารู้ Wellness เป็นสาขาที่องค์ความรู้มีการพัฒนาต่อยอด และเปลี่ยนแปลงเร็วมาก สิ่งที่หมอเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ ปีหน้าหรืออาจจะเดือนหน้า หากมีงานวิจัยใหม่มาหักล้าง ก็อาจมีผลเปลี่ยนแปลงต่อคำแนะนำสุขภาพได้ และนั่นก็ไม่ควรเป็นข้อจำกัดในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เพิ่งค้นพบของเรา หมออยากให้ผู้อ่านไตร่ตรองถึงหลักใจความสำคัญมากกว่ารายละเอียดปลีกย่อย โดยไม่ไปยึดติดกับผลของงานวิจัยงานใดงานหนึ่งเป็นสำคัญ หมอหวังว่า healthitude เล่มนี้จะสามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติต่อสุขภาพของท่านผู้อ่านได้ไม่มากก็น้อย และส่งผลต่อสุขภาพดียืนยาวตลอดชีวิต ขอให้มีความสุขกับ healthitude เล่มนี้นะครับ นายแพทย์พิจักษ์ วงศ์วิสิทธิ์